สวัสดีครับกับผมอาจารย์ดร.สุทธิชา นิลฤทธิ์นะครับจากคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับวิทยาเขตสุรินทร์นะครับวันนี้ก็จะมานะครับนำเสนอนะครับโครงการที่เกี่ยวกับ Zero waste นะครับก็คือลดของเสียให้เป็นศูนย์ของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับก็คือโครงการ Zero waste เกี่ยวกับดินปลูกนะครับซึ่งเราก็ได้นำนะครับดินปลูกจากวัสดุเหลือใช้นะครับลดของเสียให้กลายเป็นศูนย์เนื่องจากมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีต้นไม้เป็นจำนวนมากเมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงจึงเกิดการร่วงของใบไม้จำนวนมากนะครับแม้กระทั่งฤดูฝนเนี่ยก็มีการร่วงของกิ่งไม้ที่มีอายุมากๆนะครับก็ทำให้เกิดวัสดุนะครับที่เป็นขยะนะครับที่รอการกำจัดนะครับเราก็นำมานะครับเข้าโครงการ Zero waste เลยนะครับโดยสาขาภูมิทัศน์นะครับได้นำเศษใบไม้มาทำเป็นใบไม้สับและทำให้ดินปลูกมีการเพิ่ม ส่วนผสมต่างๆเพื่อให้ดินปลูกมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเช่นพวกขุยมะพร้าวแก่เผาดินเหนียวปนทรายปุ๋ยคอกเป็นต้นนะครับเรามาดูนะครับ ว่าสูตรการผสมดินปลูกมีอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะใช้ดิน5ถังปูนปุ๋ยคอก1ถังปูนนะครับแกบ8พั่วขุยมะพร้าว1เข่งนะครับใบไม้สับ2ถังปูนเป็นต้นนะครับแล้วก็มีการนำส่วนผสมนะครับที่เป็นพวกของใบไม้สับนะครับก็จะทำให้ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินโดยจะเป็นแหล่งแร่ธาตุอาหารที่จะปลดปล่อยออกมาให้แก่ต้นพืชอย่างช้าๆและสม่ำเสมอให้ธาตุอาหารรองของ นะครับธาตุอาหารเสริมต่างๆเนี่ยก็รวมอยู่เข้าไปในนั้นนะครับในใบไม้สับเนี่ยก็ทำให้มีประโยชน์ต่อพืชอีกด้วย นะครับ ส่วนผสมตัวต่อไปนะครับเราใช้ปุ๋ยคอกนะครับก็สามารถเหมาะบำรุงนะครับ ต้นรากนะครับก็จะใช้ในช่วงที่พืชกำลังเติบโตใช้เป็นส่วนผสมของวัสดุปลูกและวัสดุเพาะกล้าพืชได้นะครับช่วยให้ดินมีความโครงสร้างดีขึ้นระบายน้ำและอากาศได้ดีและเก็บความชื้นได้มากขึ้นนะครับช่วยทำให้ระบบรากพืชกระจายตัวในดินได้ดีมากขึ้นนะครับก็เป็นคุณสมบัติของปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ มาดูแต่ละปุ๋ยคอกแต่ละชนิดนะครับว่าถ้าเรานำมา ใช้เนี่ยปุ๋ยคอกแต่ละชนิดเนี่ยที่มาจากมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอย่างเช่นตัวอย่างนะครับมูลโคนะครับก็มีไนโตรเจนประมาณ 1.25% ฟอสฟอรัส 0.01% นะครับโพแทสเซียม 2.12% นะครับมูลวัวนี่ก็เหมาะกับพืชในช่วงขยายรากนะครับบำรุงรากได้ดีนะครับมูลวัวใช้เตรียมดินนะครับโดยในอัตราส่วนที่เหมาะสมหมักทิ้งไว้ 15-30 วันนะครับก่อนปลูกพืชนะครับก็นำมาใช้ได้ นะครับมูลวัวเนี่ยก็ควรจะใช้มูลเก่าเพราะ นะครับ มูลวัวสดเนี่ยทำให้เกิดความร้อนพืชอาจจะมีอาการใบเหลืองแล้วก็แห้งตายได้นะครับ มูลสัตว์ตัวต่อไปนะครับ มูลหมูนะครับก็มีไนโตรเจน 1.30% ฟอสฟอรัส 2.4% นะครับโพแทสเซียม 1.0% นะครับก็เหมาะสำหรับใช้บำรุงนะครับในช่วง พืชติดดอกนะครับ มูลหมูนะครับ ก็เราอาจจะนำไปหมักเพื่อให้ได้ก๊าซมีเทนไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ มูลที่เหลือจากการหมักก๊าซมีเทนก็นำกลับมาผสมนะครับ ใส่ในวัสดุปลูกของเราได้เหมือนกัน นะครับ มูลสัตว์ชนิดอื่นนะครับ มูลไก่นะครับ 1.6% เป็นไนโตรเจน 3.32% เป็นฟอสฟอรัสนะครับโพแทสเซียม 2.4% เลยจะเห็นว่ามูลไก่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ NPK เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นใช้เป็นปุ๋ยคอกที่มีธาตุอาหารสูง เหมาะกับพืชทุกชนิดนะครับ ใช้ได้ทุกช่วงที่พืชเติบโตนะครับ ปริมาณธาตุอาหารก็ขึ้นอยู่กับวัสดุรองพื้นด้วยนะครับ ต่อไปมูลกระบือนะครับ หรือมูลควายนะครับ ก็มีไนโตรเจน 1.01 ฟอสฟอรัส 0.3 นะครับ โพแทสเซียม 0.58 นะครับ เหมาะสำหรับบำรุงดิน นะครับ ช่วยเร่งการเติบโตของพืชนะครับ ก็ควรใช้มูลควายแห้งนะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนผสมตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น ดินเหนียวปนทรายนะครับ ความสามารถก็จะช่วยเพิ่มเก็บแร่ธาตุอาหารไว้ในดินได้ คงไว้ในดินได้ มีการอุ้มน้ำได้นานขึ้น ทำให้เนื้อดินมีการยึดเกาะ ตัวดียิ่งขึ้นนะครับ เหมือนตัวประสานนะครับ ทำให้ดินมี ความเกาะตัวกันนะครับ แล้วก็สะสมธาตุอาหารได้นะครับ ส่วนผสมต่อไปนะครับ ก็เป็น แกลบเผานะครับ ก็นำมาเป็นวัสดุปรับปรุงดินเพื่อช่วยเพิ่มความร่วนซุย เพิ่มแร่ธาตุดินอุ้มน้ำได้ดี ใช้เป็นตัวดูดซับในกระบวนการบำบัดน้ำเสีย นะครับบำบัดก๊าซพิษสำหรับดูดสารมลพิษต่างๆด้วยนะครับ ส่วนผสมนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวขุยมะพร้าวนะครับ ช่วยในการดูดซับน้ำ นะครับ เก็บความชื้นได้นาน ดินไม่แห้งง่าย ทำให้ดินไม่แน่นนะครับ เมื่อนำไปปลูกพืชก็จะทำให้รากพืชนะครับ ชอนไชได้ดีนะครับ ก็ นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ดินปลูกที่ เรามา ใช้ในมหาวิทยาลัย นะครับ ก็ขอ จบการนำเสนอนะครับ ดินปลูกและโครงการ Zero Waste นะครับ ก็คือลดของเสียให้กลายเป็นศูนย์นะครับ ขอบพระคุณครับ